คุณมาลีรู้ใช่ไหมครับ ว่านี่ไม่ใช่แค่นวดแล้ว ค่ะ ฉันรู้ เสียงของคุณมาลิสั่นเครือ ผมเองก็มาถึงขีดจำกัดแล้วครับ ตั้งแต่วินาทีที่เริ่มนวด ร่างกายส่วนนั้นของผมก็เริ่มตอบสนองอย่างรุนแรง จนตอนนี้มันดันกางเกงออกมาจนรู้สึกอึดอัดไปหมด ต้องโดนจับได้แน่ ไม่สิ เธออาจจะรู้สึกได้ตั้งนานแล้ว คุณมะลิขยับเปลี่ยนท่าทางแล้วหันมามองผม สายตาของเราประสานกัน ดวงตาของเธอเลื่อนลงไปมองที่เป้ากางเกงของผมครู่หนึ่ง ใบหน้าของเธอแดงซ่านขึ้นทันที ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ ผมรีบเอ่ยปาก ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ คุณมะลิพูดเสียงแผ่ว แล้วเธอก็เอื้อมมือมาสัมผัสมันอย่างแผ่วเบา เก็บของดีแบบนี้ไว้ตั้ง 5 ปีเลยเหรอคะ คุณมะลิกระซิบข้างหูผม น่าเสียดายแย่เลย คุณมะลิครับ ผมคงทนไม่ไหวแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เธอยิ้มหวาน คืนนี้ยังอีกยาวไกลนะคะ คืนนั้นเราต่างปลอบประโลม ซึ่งกันและกัน ชายวัย 60 ปี พ่อม่ายผู้เป็นนายจ้าง กับผู้ดูแลสาวใหญ่วัย 57 ปี เราได้ก้าวข้ามเส้นที่ไม่ควรข้ามไปเสียแล้ว ก่อนจะเริ่มฟังเรื่องราวทั้งหมด ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเรื่องราวฉบับเต็มกันเลยครับ ไอ้สมชาย แกจะขาดอะไรวะ มีครบทุกอย่างแล้วนี่ คำพูดของอ้ายประสิทธิ์ เพื่อนซี้ที่คบกันมา 30 ปี ที่ยกแก้ว วิสกี้ผสมโซดาขึ้นดื่ม ยังคงดังก้องอยู่ในหูของผม เย็นวันนั้น ผมนั่งอยู่กับมันที่ร้านอาหารบรรยากาศเปิดโล่งแถวบ้าน ลมเย็นๆ ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนพัดผ่าน กลิ่นหอมของต้มยำหม้อไฟลอยมาแตะจมูก เราสองคนอายุ 10 เท่ากัน โตมาในย่านเดียวกันตั้งแต่ประถม จนถึงตอนนี้ประสิทธิ์ยังครองคู่กับเมียอยู่ แต่มันบ่นว่าความรักจืดจางลงไปเยอะ ส่วนผมหย่าขาดกับภรรยามา 5 ปีแล้ว ลูกสาวคนเดียวก็แต่งงานไปอยู่อเมริกา ผมเลยต้องใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังใหญ่เพียงลำพัง หลังเกษียณ ผมมีฐานะการเงินที่มั่นคง เงินปันผลจากหุ้นและค่าเช่า ที่ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทอง ผมออกกำลังกายสม่ำเสมอ สุขภาพยังแข็งแรงดีทุกอย่าง มีครบ แต่ทำไมมันรู้สึกหวงๆ วะ ผมบ่น เฮ้ย ไอ้สมชาย เราไปตีกอล์ฟ เข้าซาวน่าด้วยกัน เห็นกันมาหมดแล้วนะเว้ย ประสิทธิ์รินเหล้าเติมให้พลางพูด ของแกก็ยังใช้งานได้ดี ขนาดก็ไม่ใช่เล่นๆ ไม่คิดจะหาผู้หญิงสักคนเหรอวะ ผมรู้สึกหน้าร้อนเผาขึ้นมาทันที เพราะสนิทกันจนรู้สภาพร่างกายของกันและกันดี แล้วไง แกหาได้สบายไปอยู่แล้ว สมัยนี้แอปหาคู่ก็มีเยอะแยะ ประสิทธิ์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มอย่างมีเลศนัย หรือว่าจะลองมองคนใกล้ตัว อย่างคุณผู้ดูแลดูละ มือที่กำลังยกแก้วของผมชะงักกึก คุณมะลิ ผู้ดูแลวัย 57 ปี อดีตพยาบาลที่สามีเสียชีวิตไปเมื่อ 3 ปีก่อน เธอทำงานพยาบาลมา 35 ปี หลังเกษียณจึงมาทำงานเป็นผู้ดูแล เพื่อคลายเหงา เธอมาอยู่ที่บ้านผมได้ 3 เดือนแล้ว เพื่อดูแลคุณพ่อวัย 85 ปีของผม พ่อเริ่มมีอาการสมองเสื่อมมา 3 ปี เคยอยู่ศูนย์ดูแล แต่ผมเพิ่งรับกลับมาอยู่บ้าน อะไรวะ ดูทำหน้าเข้า หรือว่าแอบมีใจ ประสิทธิ์จ้องหน้าผมแล้วหัวเราะ พูดบ้าอะไรของแก ผมส่ายหน้า แต่เสียงกลับไม่มีน้ำหนัก เพราะมันคือความจริง คุณมะลิเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างอวบอิ่มสมวัย บุคลิกใจเย็น และอบอุ่น ทุกเช้าเราจะดื่มกาแฟด้วยกัน ทานมื้อเที่ยง และพูดคุยเรื่องสัพเพเหระ จนเธอเข้ามาอยู่ในใจผมโดยไม่รู้ตัว เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะเว้ย ทั้งคู่ก็โสด อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แถมเจอหน้ากันทุกวัน ลองคิดดูดีๆ สิ ประสิทธิ์พูดเสียงจริงจัง เริ่มต้นใหม่ตอน 60 มันไม่แย่หรอก เพื่อน เรายังหนุ่มกันอยู่ คืนนั้นผมกลับมาถึงบ้าน ไฟในห้องนั่งเล่นปิดแล้ว มีเพียงแสงไฟลอดออกมาจากห้องของคุณมะลิ หลับหรือยังนะ ผมค่อยๆเดินเข้าห้องตัวเอง ล้มตัวลงนอน แต่ก็นอนไม่หลับ คำพูดของประสิทธิ์วนเวียนอยู่ในหัว เริ่มต้นใหม่ตอน 60 มันไม่แย่หรอก หัวใจผมเต้นแรง มันเป็นความรู้สึกตื่นเต้นที่ไม่ได้สัมผัสมานานถึง 5 ปี เช้าวันต่อมา อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณสมชาย คุณมะลิยิ้มสดใส พลางยื่นแก้วกาแฟให้ ครับ อรุณสวัสดิ์ครับ ผมรับแก้วมา เสียงยังสั่นเล็กน้อย สายตาเราประสานกัน คุณมะลิเองก็ชะงักไปนิดหนึ่งก่อนจะหันหน้าหนีด้วยความเขินอาย นี่คือจุดเริ่มต้นหรือเปล่านะ มีบางอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลง บรรยากาศระหว่างผมกับคุณมะลิเริ่มมีความตึงเครียดแปลกๆเจือปนอยู่ ความจริงตลอด 3 เดือนที่ผ่านมา เราแบ่งปันช่วงเวลาในชีวิตประจำวันด้วยกันมากมาย กาแฟยามเช้า บทสนทนาตอนเตรียมอาหารให้คุณพ่อ เสียงหัวเราะตอนดูละครหลังข่าวที่ห้องนั่งเล่น ช่วงเวลาเหล่านั้นค่อยๆก่อตัวขึ้น จนคุณมะลิกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ผมขาดไม่ได้ คุณสมชายคะ วันนี้คุณพ่ออาการดีมากเลยค่ะ คุณมะลิเดินออกมาจากห้องพ่อ ปกติพ่อจะเหม่อลอย แต่บางครั้งก็ยิ้มได้ โดยเฉพาะเวลาคุณมะลิจับมือและชวนคุย เพราะคุณมะลิเลยครับ ผมพูดจากใจ ขอบคุณจริงๆ ไม่หรอกค่ะ มันเป็นหน้าที่ของฉัน เธอยิ้มเขินๆ รอยยิ้มนั้นทำให้ใจผมเต้นแรงอีกครั้ง ผู้หญิงคนนี้ยิ้มสวยจริงๆ มื้อเที่ยงเราทานข้าวด้วยกัน ฝีมือแกงจืด และปลาทอดของคุณมะลิอร่อยมาก อร่อยครับ ถูกปากมาก ดีใจจังค่ะที่ชอบ คุณมะลิอยู่คนเดียว เหงาบ้างไหมครับ ผมถามอย่างเชิง มือของเธอชะงักไปครู่หนึ่ง เหงาสิค่ะ มากด้วย เธอตอบเสียงเบา พอสามีจากไป บ้านก็เงียบเหงามาก ฉันเลยมาทำงานนี้ค่ะ แล้วลูกๆล่ะครับ ลูกชายสองคนแต่งงานแยกบ้านไปหมดแล้วค่ะ ก็อยู่กันสุขสบายดี นานๆ โทรมาที เธอมองออกไปไกลๆ แล้วลูกสาวคุณสมชายล่ะคะ อยู่เมืองนอกใช่ไหม ครับ แต่งงานอยู่ที่นั่น ปีหนึ่งจะกลับมาสักครั้ง คงยุ่งนะครับ ผมยิ้มเศร้าๆ บ่ายวันนั้นผมได้ยินเสียงจากห้องนั่งเล่น เลยแง้มประตูดู เห็นคุณมะลินั่งบนโซฟากำลังนวดขาให้พ่ออยู่ คุณตาเจ็บตรงนี้ไหมคะ อือ พ่อครางเบาๆ แต่สีหน้าดูผ่อนคลาย มือของคุณมะลิค่อยๆ บีบนวดน่องของพ่ออย่างชำนาญ สมเป็นอดีตพยาบาล ผมแอบดูผ่านช่องประตู มือของเธอไล่จากเข่าขึ้นไปที่ต้นขา นวดคลายกล้ามเนื้ออย่างนุ่มนวลแต่มีน้ำหนัก ถ้ามือนั้นมาสัมผัสตัวเราบ้างจะเป็นยังไงนะ ความคิดวูบหนึ่งแล่นเข้ามา หน้าผมร้อนผ่าว คิดบ้าอะไรอยู่ว่า สมชาย ผมส่ายหัว จะเดินกลับห้อง ทันใดนั้น อ้าว คุณสมชาย คุณมะลิเห็นผมเข้าพอดี อ่ะ ครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ เปล่าค่ะ แค่มาดูอาการคุณพ่อ ผมรีบเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น ขาคุณตาบวมและตึงมากค่ะ นวดให้ทุกวันแบบนี้คงดีขึ้น เธออธิบาย ครับ ลำบากแย่เลย ไม่หรอกค่ะ เธอลูบข้อเท้าพ่อเป็นครั้งสุดท้ายแล้วลุกขึ้น มองหน้าผมแล้วเอียงคอสงสัย คุณสมชายดูไหล่ตึงๆนะคะ อ๋อครับ ช่วงนี้ออกกำลังกายหนักไปหน่อย มันเลยยึดๆนะครับ คุณมะลิมองผมอย่างพิจารณาปวดคอหรือไหล่ไหมคะ ความจริงก็ปวดหนึบๆอยู่ ก็นิดหน่อยครับ งั้นให้ฉันช่วยนวดให้ไหมคะ หัวใจผมหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม นวดเหรอ ให้ผมเนี่ยนะ เออ เกรงใจครับ คุณมะลิก็เหนื่อยดูแลพ่อมาทั้งวันแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ นี่งานถนัดของฉันเลย เธอยิ้มหวาน ตอนเป็นพยาบาลก็นวดให้คนไข้บ่อยๆ นั่งลงสิคะ ผมปฏิเสธไม่ลง หรือพูดตรงๆ คือไม่อยากปฏิเสธ ภาพที่เธอให้พ่อเมื่อกี้ผุดขึ้นมา ผมค่อยๆ นั่งลงบนโซฟา คุณมาลิมายืนซ้อนด้านหลัง หัวใจเต้นรัว สัมผัสจากผู้หญิงครั้งแรกในรอบ 5 ปี ผมรอคอยด้วยความตื่นเต้น ทำตัวตามสบายนะคะ ไม่ต้องเกร็ง มือของคุณมะลิแตะลงบนไหล่ผม วินาทีนั้นเหมือนมีกระแสไฟแล่นพล่านไปทั่วร่าง สัมผัสนุ่มนวลและอบอุ่นที่โหยหา ไหล่ตึงมากจริงๆด้วยค่ะ เธอเริ่มบีบบนนวด ใช้นิ้วโป้งกดคลึง จุดที่ตึง ความรู้สึกสบายผสมปนเปกับความตื่นเต้นประหลาด ใจเย็นไว้สมชาย ผมบอกตัวเอง แต่มันไม่ง่ายเลย ผมรับรู้ถึงอุณหภูมิร่างกายของเธอ ทุกครั้งที่เธอโน้มตัวลงมา หน้าอกอวบอิ่มของเธอก็สัมผัสโดนแผ่นหลังของผมเบาๆ กลิ่นหอมอ่อนๆลอยมาแตะจมูก เจ็บไหมคะ ไม่ครับ กำลังดี เสียงผมสั่น มือของเธอไล่จากไหล่มาที่ต้นคอ และค่อยๆ เลื่อนลงไปที่แผ่นหลัง แย่แล้ว ร่างกายผมเริ่มตอบสนอง ส่วนนั้นมันค่อยๆ ขยายตัวขึ้น ผมตกใจมาก อายุ 60 แค่โดนนวดก็เป็นแบบนี้เลยเหรอ แต่ทำไงได้ ก็ไม่ได้ยุ่งกับผู้หญิงมาตั้ง 5 ปี คุณสมชาย อย่ากลั้นหายใจสิคะ ผ่อนคลายหน่อย เธอพูดเสียงนุ่ม จะให้ผ่อนคลายได้ยังไง ตอนนี้มันแข็งเต็มที่จนดันกางเกงออกมาอย่างชัดเจน ผมพยายามโน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อซ่อนมันไว้ ตรงท้ายทอยก็นูนแข็งเชียวค่ะ มือเธอเริ่มนวดคลึงต้นคอผม จังหวะนั้นร่างกายของเธอแนบชิดกับหลังผมมากขึ้น สัมผัสนุ่มหยุ่นและอบอุ่นนั่น ไม่ไหวแล้ว ผมทนต่อไปไม่ได้ คุณมะลิครับ ขอบคุณมาก ดีขึ้นเยอะเลย ผมรีบลุกขึ้นทันที อ้าว เสร็จแล้วเหรอคะ ยังไม่ทั่วเลย แค่นี้พอแล้วครับ สบายตัวแล้วจริงๆ ผมขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ผมเดินตัวงรีบเข้าห้องน้ำ ล็อกประตูแล้วมองกระจก หน้าแดงก่ำไปหมด บ้าเอ๋ เป็นเอามากนะ เรา ผมก้มมองเป้ากางเกง มันยังคงชูชันอย่างชัดเจน ผมวักน้ำเย็นล้างหน้า ตั้งสติหน่อย แก่แขก10แล้วนะ ทำแบบนี้ไม่ได้ แต่ใจมันไม่ยอมสงบ สัมผัสกลิ่นไออุ่นของคุณมะลิยังติดตรึงอยู่ ผมขังตัวเองอยู่ในนั้น พักใหญ่กว่าจะออกมา คุณมะลิกำลังเตรียมมื้อเย็นอยู่ในครัว คุณสมชาย เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าครับ สบายดี ผมตอบเลี่ยงๆแล้วรีบเข้าห้องนอน ทิ้งตัวลงมองเพดาน เรื่องใหญ่แล้วสิเรา คืนนั้นผมนอนไม่หลับเลย หลายวันผ่านไป หลังจากวันนั้น ผมไม่กล้าสบตาคุณมะลินตรงๆ ภาพตอนนวดมันคอยแต่จะผุดขึ้นมา แต่เธอก็ยังทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บ่ายวันหนึ่ง คุณมะลิเดินออกมาจากห้องพ่อ เอามือกุมเอวแล้วทำหน้าเหยเก เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ผมถาม อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เธอยิ้มฝืนๆ แต่ดูเจ็บปวด ปวดเอวเหรอครับ นิดหน่อยค่ะ ช่วงนี้ต้องประคองตัวคุณตาบ่อยๆ เธอค่อยๆ บิดเอว ผมลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนตัดสินใจ คุณมะลิ ให้ผมนวดให้เอาไหมครับ คะ เธอทำหน้าตกใจ นวดไงครับ คราวก่อนคุณก็นวดให้ผม ผมพูดอย่างระมัดระวัง ผมอยากตอบแทนบ้าง ความจริงคืออยากสัมผัสเธอต่างหาก ความคิดสกปรกแวบเข้ามา แต่ผมก็พยายามทำหน้านิ่งที่สุด ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณสมชาย จะมาทำอะไรแบบนี้ ไม่เป็นไรได้ไง คุณเหนื่อยดูแลพ่อผมทุกวัน เรื่องแค่นี้ให้ผมช่วยเถอะครับ ผมทำเสียงจริงจัง เธอละลังเลเล็กน้อย งั้น รบกวนด้วยนะคะ เชิญนั่งที่โซฟาเลยครับ เธอนั่งลง ผมไปยืนซ้อนด้านหลัง ตื่นเต้นชะมัด หัวใจเต้นแรง ผมยื่นมือไปวางบนไหล่เธอ นุ่มมือมาก อืม สบายจังค่ะ เธอครางเบาๆ เสียงนั้นทำเอาใจผมกระตุก ผมเริ่มนวดไหล่ให้เธอช้าๆ ไล่จากคอลงมา ตรงนี้ตึงมากเลยนะครับ ค่ะ สงสัยจะใช้งานหนักไปหน่อย เสียงเธอฟังดูผ่อนคลายขึ้น ผมไล่มือลงไปนวดที่แผ่นหลัง พอถึงช่วงเอว คุณมะลิก็ส่งเสียงอะออกมา เจ็บหรอครับ เปล่าค่ะ มันรู้สึกดี เสียงเธอเริ่มสั่น ผมเองก็มือสั่น สัดส่วนโค้งเว้าของแผ่นหลังเธอที่สัมผัสได้ มันชวนให้คิดเตลิด ไม่ได้การละ ผมนวดต่ออีกสักพักก่อนจะตัดสินใจพูด คุณมะลิครับ คะ ที่โซฟา มันไม่ค่อยถนัด ไปนอนนวดในห้องน่าจะดีกว่านะครับ คุณมะลิร่างกายเกร็งขึ้นมาทันที ถ้าได้นอนราบบนเตียง ผมคงนวดให้ได้เต็มที่กว่านี้ เสียงผมเองก็สั่นไม่แพ้กัน เธอเงียบไป ความเงียบที่ยาวนาน จนผมใจหายวาบ หรือเธอจะปฏิเสธ เอาอย่างนั้น ก็ได้ค่ะ ในที่สุด เธอก็ตอบเสียงแผ่ว วินาทีนั้น หัวใจผมแทบระเบิด คุณมะลิค่อยๆลุกขึ้น เราเดินไปที่ห้องของผม โดยไม่มีใครพูดอะไร ทางเดินในบ้านดูยาวไกลผิดปกติ เปิดประตูห้องเข้าไป คุณมะลิชะงักเล็กน้อย เมื่อเห็นเตียงนอน นอนคว่ำเลยครับ ผมบอกเสียงนุ่ม เธอค่อยๆ นอนคว่ำลงบนเตียง ผมนั่งลงข้างๆ ตั้งสติไว้ ผมวางมือลงบนแผ่นหลังของเธอ คราวนี้สัมผัสถึงไออุ่นได้ชัดเจนกว่าเดิม ผมเริ่มนวดไล่จากไหล่ลงไปที่หลัง และเอว อือ เสียงครางของคุณมะลิทำให้ลมหายใจผมติดขัด ตรงนี้เกร็งมากเลย ผมกดเน้นที่บั้นเอว ร่างกายเธอกระตุกเล็กน้อย บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไป ลมหายใจของเราเริ่มร้อนแรงขึ้น และนั่นก็นำไปสู่ช่วงเวลาที่ผมได้เล่าไปตอนต้น ช่วงเวลาที่เราไม่อาจต้านทานแรงดึงดูดของกันและกันได้อีกต่อไป คืนนั้นเราร่วมรักกันอย่างเร่าร้อน ความโหยหาที่ถูกเก็บกดมานานของคนวัย 60 และ 57 ถูกปลดปล่อยออกมา ค่ำคืนนั้นช่างยาวนานและลึกซึ้ง หลังจากคืนนั้น ความสัมพันธ์ของเราก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง คุณมะลิยังคงทำหน้าที่ดูแลพ่อเหมือนเดิม แต่เธอเป็นมากกว่านั้นสำหรับผม กลางวันเราใช้ชีวิตปกติ แต่สายตาที่มองกันเต็มไปด้วยความหมายและความห่วงหา พอตกดึก คุณมะลิจะแอบมาที่ห้องผม เสียงเปิดประตูเบาๆของเธอทำให้หัวใจผมเต้นแรงทุกครั้ง เหมือนได้กลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งในวัย 60 เรากอดจูบและเป็นหนึ่งเดียวกัน ความรู้สึกที่แห้งเหือดไป 5 ปีกลับมามีชีวิตชีวา มีความสุขจังค่ะ คุณสมชาย เธอกอดผมแน่น ผมก็เหมือนกันครับ คุณมะลิ ผมกระชับอ้อมกอด ไม่คิดเลยว่าจะได้รักใครอีกครั้ง ฉันก็นึกว่าชีวิตฉันจบไปพร้อมกับสามีแล้วซะอีก เสียงเธอสั่นเครือ ผมก็เหมือนกัน หย่าแล้วก็อยู่คนเดียว นึกว่าจะต้องแก่ตายไปแบบนี้ ผมลูบผมเธอ แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะ ค่ะ ไม่เหมือนเดิมแล้ว เรายิ้มให้กัน เย็นวันหนึ่ง ขณะทานข้าว คุณมะลิถามขึ้น คุณสมชายคะ ถ้าลูกสาวคุณรู้ จะทำยังไงคะ ผมชะงัก เรื่องลูก เป็นเรื่องที่ผมพยายามเลี่ยงที่จะคิด ไม่รู้สิครับ ผมตอบตามตรง คงต่อต้านน่าดู ฉันก็คิดแบบนั้นค่ะ ถ้าบอกลูกชาย เขาก็คงมองแปลกๆ ผมเอื้อมมือไปกุมมือเธอ แต่ถ้าเรามีความสุข มันก็น่าจะพอนะครับ นั่นสินะคะ เธอบีบมือผมตอบ ช่วงเวลาแสนหวานดำเนินต่อไป แม้แต่คุณพ่อก็ดูเหมือนจะรับรู้ได้ถึงความรักที่อบบออยู่ในบ้าน ท่านยิ้มบ่อยขึ้น ดูเหมือนคุณพ่อจะชอบนะคะ ครับ ผมก็รู้สึกแบบนั้น ทุกอย่างดูลงตัวไปหมด แต่ความสุขมักอยู่ไม่นาน บ่ายวันหนึ่ง โทรศัพท์ผมดังขึ้น เป็นสายจากลูกสาว ฮัลโหล พ่อคะ ดาวเองค่ะ อ้าว ยายดาว มีอะไรลูก พ่อ อาทิตย์หน้าดาวจะกลับไทยนะคะ จะไปเยี่ยมคุณปู่ หัวใจผมหล่นวูบ กะทันหันจังลูก ค่ะ พอดีได้วันหยุด จะไปอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง วางสายแล้ว ผมยืนนิ่งอึ้ง หันไปมองคุณมะลิ เธอคงเดาจากสีหน้าผมได้ ดูมีแววกังวล ลูกสาวเหรอคะ ครับ จะมาอาทิตย์หน้า งั้นเหรอคะ เธอถอนหายใจเบาๆ คงต้องเตรียมตัวกันหน่อยแล้ว คืนนั้นเป็นต้นมา เราต้องระวังตัวกันมากขึ้น จนกระทั่งดาวเดินทางมาถึง พ่อ สวัสดีค่ะ ไหว้พระเถอะลูก มาเหนื่อยๆ ผมกอดลูกสาว ดีใจที่เจอลูก แต่ก็อดเกร็งไม่ได้ คุณปู่เป็นไงบ้างคะ เห็นว่าคนดูแลใหม่ดูแลดี อ๋อ ครับ คนนี้แหละ ผมผายมือไปทางคุณมะลิ สวัสดีค่ะ ดิฉันมะลิค่ะ คุณมะลิไหวทักทายอย่างนอบน้อม สวัสดีค่ะ ฝากดูแลคุณปู่ด้วยนะคะ ดาวรับไว้ แต่สายตาดูเย็นชาและจับผิด สังหรณ์ใจไม่ดีเลยแฮะ วันแรกผ่านไปได้ด้วยดี แต่ปัญหาเริ่มเกิดในวันต่อมา ดาวเริ่มเดินสำรวจตรวจตาไปทั่วบ้าน พ่อคะ ห้องนี้ห้องคนดูแลเหรอ ใช่ลูก เขานอนห้องนี้ อ๋อ สายตาของดาวดูแข็งกร้าวขึ้น เย็นวันที่ 3 ดาวบุกเข้ามาในห้องผม พ่อคะ คุยกันหน่อย มีอะไรลูก หน้าเครียดเชียว ดาวขอถามตรงๆนะคะ น้ำเสียงเธอจริงจัง พ่อกับผู้ดูแลคนนั้น มีอะไรกันหรือเปล่า ผมรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น พูดอะไรของลูก พ่อค่ะ ดาวไม่ได้โง่นะ สายตาที่มองกัน บรรยากาศในบ้าน มันแปลกๆ เสียงดาวเริ่มดังขึ้น อย่าบอกนะว่าเป็นแบบที่คิดจริงๆ ผมพูดไม่ออก พ่อ ดาวตะโกน ทำไมทำแบบนี้คะ ผู้หญิงคนนั้น เขาหวังเงินพ่อแน่ๆ เข้าหาพ่อ เพราะเงินชัดๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะลูก พ่อตาสว่างหน่อยเถอะ เขาเป็นแค่คนดูแล ที่ทำดีก็เพราะเงินทั้งนั้น ดาว อย่าพูดแบบนั้น ผมขึ้นเสียงบ้าง คุณมะลิไม่ใช่คนแบบนั้น พ่อรู้ได้ไง เพิ่งเจอกันไม่กี่เดือน ดาวโกรธจัด พ่อเพิ่งหย่ากับแม่ได้ไม่นาน ก็มีผู้หญิงใหม่แล้วเหรอ 5 ปีแล้วนะลูก ผมพูดเสียงเบาลง พ่ออยู่คนเดียวมา 5 ปีแล้วนะ แต่มันก็ไม่ควรเป็นแบบนี้ ดาวเริ่มร้องไห้ ทำไมต้องเป็นคนดูแล หาคนที่ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ ทันใดนั้นมีเสียงกุกกักที่หน้าประตู คุณมะลิยืนอยู่ตรงนั้น น้ำตาคลอเบ้า คุณมะลิ ขอโทษค่ะ คุณสมชาย เธอพูดเสียงสั่น ดิฉันขอลาออกค่ะ ไม่ได้นะครับ ผมตะโกน แต่เธอหันหลังเดินหนีไปแล้ว คุณมะลิ ผมจะวิ่งตาม แต่ดาวคว้าแขนผมไว้ พ่อ อย่าไปนะ ขอร้องล่ะ คืนนั้น คุณมะลิไม่ได้มาที่ห้องผม เช้าวันรุ่งขึ้น เธอเก็บข้าวของเตรียมไป คุณมะลิ ได้โปรดเถอะ ขอโทษนะคะ คุณสมชาย เธอก้มหน้าร้องไห้ ฉันไม่อยากเป็นต้นเหตุให้ครอบครัวคุณมีปัญหากัน เรื่องครอบครัว ผมจะจัดการเอง อย่าไปเลยนะ ลาก่อนค่ะ คุณสมชาย ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เธอเดินออกจากบ้านไป เสียงประตูปิดลงดังสนั่น ในความรู้สึกของผม ผมทรุดลงนั่งหมดแรง 3 วันผ่านไป บ้านที่ไม่มีคุณมะลิช่างว่างเปล่าและเงียบเหงา พ่อเอาแต่เรียกหาเธอ มะลิ มะลิ ทุกครั้งที่พ่อเรียก ผมเจ็บปวดใจเหลือเกิน ผมเองก็คิดถึงเธอแทบขาดใจ ทุกคืนได้แต่นอนมองเพดาน นึกถึงสัมผัสของเธอ มันจะจบแบบนี้ไม่ได้ ผมแทบไม่ได้คุยกับดาวเลย ลูกสาวดูรู้สึกผิด แต่ก็ยังยืนกรานในความคิดของตัวเอง พ่อค่ะ ดาวขอโทษ แต่ดาวทำไป เพราะเป็นห่วงพ่อนะ กลัวพ่อโดนหลอก ดาว เย็นวันหนึ่งผมตัดสินใจเปิดใจ คุยกับลูก ฟังพ่อหน่อยนะลูก ค่ะ พ่ออยู่คนเดียวมา 5 ปี ผมเริ่มเล่าช้าๆ ตั้งแต่หย่ากับแม่ ลูกก็ไปอยู่อเมริกา พ่อต้องอยู่บ้านหลังใหญ่นี้คนเดียวทุกวัน พ่อเหงามากนะดาว เหงาจับใจเลย เสียงผมสั่นเครือ ดาวก้มหน้านิ่งฟัง แต่พอได้เจอคุณมะลิ พ่อรู้สึกเหมือนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แค่ได้กินกาแฟ กินข้าว คุยกันเรื่องเล็กๆ น้อยๆ พ่อก็มีความสุขแล้ว คุณมะลิเขาก็ตัวคนเดียว สามีตายไป 3 ปี เขาก็เหงาเหมือนกัน ผมมองตาลูกสาว เราต่างเป็นที่พึ่งทางใจให้กัน เราปลอบโยนกัน เรารักกัน ด้วยความจริงใจ ไม่ใช่เรื่องเงินทอง ไม่ใช่เรื่องเงินจริงๆ หรอคะ ดาวถามเสียงอ่อย ไม่ใช่ พ่อมั่นใจ คุณมะลิไม่ใช่คนแบบนั้น ผมยืนยัน เห็นไหมว่าเขาเลือกที่จะเดินจากไป เพราะไม่อยากให้เราทะเลาะกัน ถ้าเขาหวังเงิน เขาคงไม่ไปง่ายๆ แบบนี้หรอก ดาว พ่อเป็นพ่อของลูก แต่พ่อก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง ผมพูดต่อ ถึงจะ 60 แล้ว แต่พ่อก็ยังมีความรู้สึก ยังอยากมีใครสักคนมาอยู่เคียงข้าง เขาไม่ได้มาแทนที่แม่นะลูก คุณมะลิคือคนที่พ่อรักในตอนนี้ น้ำตาไหลอาบแก้มดาว พ่อคะ ดาวขอโทษ เธอโผเข้ากอดผมแล้วร้องไห้โฮ ดาวใจแคบเกินไป ดาวไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของพ่อเลย ดาวขอโทษ ไม่เป็นไรลูก พ่อเข้าใจว่าลูกเป็นห่วง ผมลูบหัวลูกสาว แล้วพ่อมีความสุขจริงๆ ใช่ไหมคะ กับน้ามะลิ ใช่ลูก พ่อมีความสุขมาก ผมตอบจากใจ เป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปีเลย ดาวร้องไห้อยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเงยหน้าขึ้น งั้นพ่อไปตามน้ามะลิกลับมาเถอะค่ะ หือ ว่าไงนะลูก ไปรับน้ามะลิกลับมาค่ะ ดาวผิดเอง ดาวจะขอโทษน้าเขา ดาวจับมือผมแน่น ถ้าพ่อมีความสุข ดาวก็โอเคค่ะ นั่นสำคัญที่สุด คืนนั้นผมรีบโทรหาคุณมะลิ มือสั่นเทาขณะกดเบอร์ รอสายอยู่นานกว่าเธอจะรับ ฮัลโหล เสียงคุณมะลิฟังดูเหนื่อยล้า คุณมาลี ผมสมชายครับ คุณสมชาย คุณมาลี ผมขอเจอคุณหน่อยได้ไหม ตอนนี้เลย ได้โปรดเถอะอะครับ มีเรื่องอะไรเหรอคะ ผมมีเรื่องต้องบอกคุณ เงียบไปครู่หนึ่ง ก็ได้ค่ะ เจอกันที่ไหนคะ เรานัดเจอกันที่ร้านกาแฟแถวบ้านเดิมของเธอ คุณมะลิยังคงดูสวยงาม แต่ใบหน้าดูอิดโรยและเศร้าหมอง คุณมะลิ คุณสมชาย ฉันต้องขอโทษก่อนเลยนะคะ เธอรีบพูด ฉันทำตัวไม่เหมาะสม ไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของลูกสาวคุณ ไม่ครับ ผมคว้ามือเธอมากุมไว้ คุณมะลิไม่ได้ทำอะไรผิด ผมคุยกับลูกแล้วครับ คะ เธอทำหน้าแปลกใจ ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ดาวเขาเข้าใจแล้วครับ เขาเป็นคนบอกให้ผมมาตามคุณกลับไป จริงเหรอคะ ดวงตาของเธอเริ่มมีน้ำตาคลอ ครับ กลับมาเถอะนะคุณมะลิ ผมบีบมือเธอแน่น บ้านที่ไม่มีคุณมันเงียบเหงาเกินไป พ่อก็ถามหาคุณตลอด และที่สำคัญ ผมคิดถึงคุณแทบขาดใจ คุณสมชาย น้ำตาเธอไหลอาบแก้ม ฉันก็คิดถึงคุณค่ะ คิดถึงมาก งั้น กลับไปอยู่กับผมนะครับ ค่ะ ฉันจะกลับไป เราโผเข้ากอดกันแน่นกลางร้านกาแฟ ไม่สนใจสายตาใคร ความรักที่ได้กลับคืนมาในวัย 60 ผมจะไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือไปอีกแล้ว วันรุ่งขึ้น คุณมะลิกลับมาที่บ้าน ดาวมายืนรอรับอยู่ที่หน้าประตู น้ามะลิค่ะ ดาวขอโทษค่ะ ดาวยกมือไหว้และก้มหน้าสำนึกผิด ดาวพูดจาไม่ดีกับน้าไปเยอะเลย ไม่เป็นไรค่ะ คุณดาว น้าเข้าใจ คุณมะลิรับไหว้แล้วยิ้มอย่างอ่อนโยน เป็นใครก็ต้องห่วงพ่อทั้งนั้น ฝากดูแลคุณพ่อด้วยนะคะ ดาวจับมือคุณมะลิ ดาวอยู่อเมริกา กลับมาดูแลไม่ได้ มีน้าอยู่ด้วยดาวก็หมดห่วงค่ะ น้าจะดูแลให้ดีที่สุดค่ะ พอเข้าไปในห้องพ่อ พ่อเห็นคุณมะลิก็ยิ้มกว้าง มะลิ มาแล้วเหรอ ค่ะคุณตา มะลิมาแล้ว เธอเข้าไปจับมือพ่อ พ่อบีบมือเธอไว้แน่น ท่านคงผูกพันกับเธอมากจริงๆ คืนนั้นดาวบินกลับอเมริกา พ่อมีความสุขมากๆ นะคะ ขอบใจมากนะลูก ดูแลพ่อดาวดีๆ นะคะ น้ามะลิ จ้า เดินทางปลอดภัยนะ ส่งลูกสาวเสร็จ ผมกลับมาบ้าน คุณมะลิอยู่ที่ห้องนั่งเล่น คุณสมชาย ทุกอย่างโอเคแล้วใช่ไหมคะ ครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดี ผมดึงเธอเข้ามากอด ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะ หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของเราก็มั่นคงและเปิดเผยมากขึ้น คุณมะลียังดูแลพ่อ แต่สถานะของเธอคือคู่ชีวิตของผม หลายเดือนผ่านไป เย็นวันหนึ่งผมตัดสินใจถามเธอ คุณมะลิครับ แต่งงานกับผมไหม เธอหันมามองผมด้วยความตกใจ แต่งงานหรอคะ ครับ ไหนๆ ก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ผมอยากทำให้ถูกต้อง ผมพูดจริงจัง ผมอยากให้คุณมาเป็นภรรยาของผมอย่างสมเกียรติ คุณสมชาย คือ ไม่ต้องรีบตอบก็ได้ครับ ค่อยๆ คิด ตกลงค่ะ เธอยิ้มทั้งน้ำตา ฉันอยากเป็นภรรยาของคุณค่ะ จริงนะ จริงค่ะ เรากอดกันแน่น การเริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่ในวัย 60 ใครว่าสายเกินไป สำหรับเรา มันเพิ่งเริ่มต้นต่างหาก เราจัดงานแต่งงานเล็กๆ เรียบง่าย ดาวบินกลับมาร่วมงาน ลูกชายทั้งสองของคุณมะลิก็มา ไอ้ประสิทธิ์เพื่อนยากก็ไม่พลาด ไงไอ้เสือ เชื่อน้ำยาเพื่อนหรือยัง ประสิทธิ์กระซิบแซวผมในงาน เออ ขอบใจมากเพื่อน ผมยิ้มไม่หุบ หลังแต่งงาน เราไปฮันนีมูนสั้นๆ ที่หัวหิน ขณะเดินเล่นริมชายหาดตอนพระอาทิตย์ตกดิน คุณมะลิพูดขึ้น มีความสุขจังเลยค่ะ คุณสมชาย ผมก็เหมือนกันครับ เอ๊ะ ไม่สิ ต้องเรียกว่า คุณพี่ แล้วมั้ง ผมหยอก แหม ก็ได้ค่ะ คุณพี่ เธอหัวเราะเขินๆ เราจูงมือกันเดินต่อไป ฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ชีวิตที่กลับมามีสีสันและเร่าร้อนอีกครั้งในวัย 60 นี่คือบทที่สองของชีวิตเรา และตราบใดที่มีกันและกัน ผมเชื่อว่าเราจะผ่านทุกอย่างไปได้ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับความรักครับ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังเรื่องราวยาวๆ นี้จนจบนะครับ หากใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ รบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์ว่าฟังจบแล้ว เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ